ไม่ไปไหนเลยต้องจริง
ซ้ำกันทุกอย่าง น่าจะมีสักสองสามชุดนะ ชุดเดิมไม่ไหว
เจ็บมาก
มาจากไตเติ้ลนะคะ
เข้าจริงเลยใช่ไหม
ชูป้ายนะครับชูป้ายนะครับ
อะไรนะ เลิกกับงานไปแล้ว ใครเลิกกับงานมั่ง
ไหลขึ้นมานี่ไหลขึ้นมานี่ครับ
ลาออกไปแล้ว
ไล่ออก
ครับผม
พี่บุ๊คเลิกกับงานยัง
โดนไล่ออกไปแล้ว
ไตเติ้ลครับ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เสียงพีครับ กรี๊ดดังๆนะ สี่สามสองเร็ว
ดึกๆแบบนี้คึกคักไปกับพวกเราสองคนนะครับผมท็อปชลทิศครับ
หน่อยหน้าวันนิสาค่ะศิลปินที่คุณอยากไลค์เพลงที่คุณอยากแชร์บุรีรมย์จัดให
เย้้สี่ทุ่มห้าสิบถึงห้าทุ่มห้าสิบแบบนี้นะครับทาง Drive ที วี ช่อง ยี่สิบ แบบนี้เจอกับรายการบุรีรมย์นะครับจัดให้สดๆเลยกับโชว์ของศิลปินหลากค่ายหลายสไตล์รวมถึงแฟนคลับด้วย
ค่ะ แหม วันนี้แฟนคลับมากันหนาแน่นปกติที่สตูดิโอของเราแอร์เย็นเฉียบเลย
เออ เออ
วันนี้อบอุ่นขึ้นมาทันที
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับเป็นวันที่แฟนคลับมาเยอะที่สุดตั้งแต่เคยจัดบุรีรมย์มาเลย
โอ้ รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวันนี้ค่ะคนที่มารายการของเราเนี่ยพวกเขาเป็นนักล่าฝันพวกเขามากันถึงสองคนพวกเขาเป็นนักร้องสาวแสนสวยและที่สำคัญพวกเขาเป็นคู่จิ้นกันด้วย
เหรอ
คู่จิ้น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เอาให้มันดีๆนะเขามีหลายชีวิตมานะบอกไว้ก่อนเป็นคู่จิ้นค่ะคนแรกนี่เขาบอกว่าเป็นสาวเท่มากความสามารถร้องก็เด็ดเต้นก็ดีเออ
ครับ
น้องเอมสาธิดานั่นเอง
ดีกรีแชมป์เลยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนครับที่มาไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นนักร้องสาวนะครับหน้าหวานแต่ว่าเสียงแอบห้าวเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ดีกรีถึงอันดับสี่ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องน้ำกันกุลดา
ดีกว่าค่ะเราไปพบกับคนแรกที่จะมา พร้อมกับโชว์พิเศษพิเศษนะคะ ชื่อว่าเปิดใจแต่ไม่เปิดตัวกับน้อง เอ
มองตาก็พอรู้ใจอยู่ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวันจนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะรักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอพอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนเก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา This type of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะแต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้ สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา